ว่าความหมายเกือบทุกประโยคของเพลงนี้คือเข้ากับชีวิตฟ้าเลย ใช่วันนี้ก็เลยตั้งใจจะนำเสนอ ในเพลงนี้นะคะ
จัดให้ครับตามคำขอแบบซึ้งๆสักนิดหนึ่งครับ
ขอดูนะคะ อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย ข้างกองฟางยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุน กลุ่นดอกลาตรีลอยลมข้างทางอยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดายแต่แสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร
เสียงปรบมือกับอิงฟ้าวราหะครับโอ้โห